เทพมารกับเทพเจ้า ต่างก็มีวิธีสร้างตัวตนเหมือนเหมือนกัน ผ่านการสะสมบ่มเพาะพละกำลังมา ด้วยกรรมวิธีเดียวกัน เพียงแต่พลังที่สะสมบ่มเพาะนั้น เป็นพลังที่ตรงข้ามกัน เทพเจ้า สร้างตัวตนจากความรัก สร้างแสงสว่างจากการสละออกให้ และสามารถดำรงอยู่ได้ ด้วยวงจรแห่งกรรมดีของตนเอง และเช่นนี้เองที่พลังแห่งแสงสว่าง สามารถสยบความมืดมิดได้ในท้ายที่สุดเสมอ เทพมาร สร้างตัวตนขึ้นมาจากความกลัว ความโกรธพยาบาทอาฆาตแค้น สามารถดำรงอยู่ได้โดยการดูดกลืนกินพลังงาน ที่อยู่ในอารมณ์ความกลัวของผู้คน ยิ่งอารมณ์โกรธรุนแรงพลังของไอมันยิ่งพวยพุ่ง และนั่นคือแหล่งพลังงาน ที่คอยหล่อเลี้ยงและสร้างตัวตนของเทพมาร ในชั้นบริสุทธิ์ เทพมารและเทพเจ้า ต่างก็คือพลังแห่งธรรมชาติเสมอกัน จะขาดจิตต้นธาตุของฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปมิได้ แม้อาณาจักรของความมืด จะยิ่งใหญ่และกว้างไกลกว่า อาณาจักรแห่งแสงสว่างหลายเท่า แต่พลังแห่งความชัดเจนคมชัดของแสงสว่าง มีพลังอานุภาพทำลายล้างสูงกว่า ความมืดมากมายนัก เพราะฉะนั้น ความเป็นจริงในชั้นบริสุทธิ์ จึงไม่มีสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกแน่นอนตายตัว มีแต่ความผันผวนแปรเปลี่ยน เคลื่อนที่เคลื่อนไหวสับเปลี่ยนหมุนเวียน สร้างสมดุลให้คงอยู่เสมอตลอดกาล ชีวิตคนเรา แท้จริงจึงไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ชีวิตจะดำรงอยู่รอดได้ จึงมีเพียงอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น ใช้ชีวิตให้มีความสุขให้ได้ ในท่ามกลางความไม่แน่นอน ไม่ตัดสินชี้ผิดถูกและมีความเค